สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทดีซีคอนซัลแทนท์เสนอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการทำดีที่พ่อทำวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับน้องพลเดอะเทรนเนอร์หันมาซีหันมาซี
ครับผม
โอ้โหครับผมสวัสดีวางไหมวางไหม
สวัสดีครับ
ซึ่งกำลังง่วนอยู่กับการรดน้ำต้นไม้นะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ต้นที่ถือว่ามีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดปทุมนี้เลยทีเดียวนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่อบรมบ่มเพาะน้องพลให้เป็นเด็กดีเด็กเก่งในวันนี้ได้นะคะ ต้อนรับคุณพ่อนะคะ ดร.เอกพล ณ สงขลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อคุณพ่อมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็ต้องถามคุณพ่อแล้วนะคะว่าหลักการในการดูแลลูกให้เป็นคนเก่งมีวิธีคิดที่ดีแบบน้องพลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
พ่อก็คิดว่าเด็กก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งทุกคนก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
ส่วนเราผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่คอยทำนุบำรุงนะครับรดน้ำให้ปุ๋ยของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรามีความคิดดีๆ อย่างเช่นธรรมะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราสามารถหยิบได้ เราก็มาเพิ่มทำให้เขาเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ที่ดีและแข็งแรงครับ
ที่ดีที่แข็งแรง คุณพ่อขาราชธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีส่วนมากๆใช่ไหมคะที่จะกล่อมเกลาเด็กๆให้เติบโตมาเป็นคนดี
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สิ่งหนึ่งที่พ่อคิดว่าสำคัญมากแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้อยากจะปลูกฝังให้น้องพลมีก็คือความเอื้ออาทรนะครับเพราะคิดว่าเขากับเพื่อนกับครอบครัวหรือว่าในสังคมเนี่ยความเอื้ออาทรจะช่วยสร้างให้เป็นสังคมที่ดีครับ
ตอนนี้สังคมเราต้องการอยู่
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าคุณพ่อมีวิธีการดูแลน้องพลยังไงและปลูกฝังความเอื้ออาทรอย่างไรนะคะ
ครับ
วันนี้ดูสิคะ ต้นไม้ต้นนี้อย่างรากลึกแข็งแรง
โอ้โห สูงจังเลย
ใช่ต้นไม้จาก
ครับเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ
ร่วมทำความดีโดย กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
อยากให้คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าการที่น้องพลเนี่ยเขามีความรักแล้วเขาก็น้อมนำราชธรรมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีบทบาทแค่ไหนคะหรือจะต้องทำยังไง
พ่อกับแม่คิดว่าเรามีบทบาทแค่เสริมนะครับ
เสริม
ใช่เพราะว่าเราแค่จะคอยสังเกตว่าเวลาเขาพบอะไรในชีวิตประจำวันนะครับเขามีความรู้สึกชอบเรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะลูกชอบเรื่องนี้นะน่าจะส่งเสริมนะครับอย่างมียุคหนึ่งเนี่ยชอบเรือสุพรรณหงส์เยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาเคยเล่าค่ะ
ใช่ก็พ่อแม่ก็มีหน้าที่ว่าโอเคถ้ามีอะไรที่ลูกอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอยส่งเสริม
หาข้อมูลเพิ่มเติมให้กับลูก
ใช่ครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เราสามารถแนะนำเขาได้สอนให้เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้นได้
ค่ะ
ก็ดีครับ
สิ่งที่น้องพลตกผลึกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะคุณพ่อเองก็ยังทึ่งหรือว่าภูมิใจคือในมุมนี้เราไม่เคยคิดว่าจะมีคืออะไรคะ
น่าจะเป็นข้อที่มีความรู้สึกว่า พระองค์ท่านเนี่ยทรงกล่าวถึงมากเลยอยากให้คนสามัคคีกันนะครับเพราะว่าอย่างเช่นตอนไปไหว้พระหรืออะไรกันนะครับเราก็ถามว่าลูกอธิษฐานเรื่องอะไรเขาก็บอกว่า
ทุกคนต้องมีอธิษฐานของตัวเอง
เขาว่า อธิษฐานให้คนไทยสามัคคีกันพ่อฟังก็แบบ
นี่คือสิ่งที่น้องตกผลึกมาจากพระองค์ท่าน
เพราะว่านะครับเพราะว่าก็มีการพูดคุยหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่สูงสุดที่ทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวก็คือพระองค์ท่านครับ
นี่ก็คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เห็นว่าน้องเนี่ยกลั่นกรองออกมาเองนะคะแล้วคุณพ่อคิดว่าเด็กที่เกิดไม่ทันเหมือนสมัยที่เรานะคะได้เห็นพระองค์ท่านเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ทรงงานหนักๆไปยังถิ่นทุรกันดารแต่เด็กในรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็ยังรักพระองค์ท่าน
ครับ อืม ครับ
คิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
พ่อคิดว่าถึงแม้ว่าเกิดไม่ทันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่า
แต่ไม่ได้เห็นนะเด็กไม่เห็น
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย
เกิดแล้ว
ถ้าผู้ใหญ่ พยายามจะส่งเสริมหรือชี้ให้เขาเห็นเนี่ยก็สามารถอย่างสมัยตัวพ่อเองที่อาจจะทันก็ช่วงที่ท่านยังเสด็จตามต่างจังหวัดนะครับ
โอ้โหค่ะ
เราก็เคยเห็นเคยเข้าเฝ้าท่านในต่างจังหวัดบ้างแต่แม้กระทั่งเหตุที่เกิดขึ้นเป็นหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าผู้ใหญ่หยิบยกมาเล่าให้เด็กฟังอย่างเช่นเล่าให้น้องฟนฟังพ่อก็มีความรู้สึกเขาก็มีความประทับใจไม่แพ้กับเขาได้เห็นด้วยตัวเอง
ประสบการณ์ของตัวเองสิ่งที่คุณพ่อบอกเล่า
ครับ
วันนี้นะคะในครอบครัวของน้องพลนะคะก็มี เรื่องเกี่ยวกับราชธรรมของพระองค์ท่านที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากคุณปู่
ครับ ครับ
คือสิ่งไหนคะ
ร่วมทำความดีโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ไปด้วยกันไปได้ไกล Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
นี่นะคะในครอบครัวของน้องพลนะคะก็มี เรื่องเกี่ยวกับราชธรรมของพระองค์ท่านที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากคุณปู่
ครับ ครับ
คือสิ่งไหนคะ
ครับก็เป็นเรื่องของคุณปู่นะครับคุณปู่เป็นคนที่
ค่ะ
จงรักภักดีมากแล้วก็ชื่นชมใน หลัก ธรรมของท่านมากนะครับ
ค่ะ
เมื่อ5ปีที่แล้วช่วงก่อนท่านป่วยเนี่ยท่านเขียนโน้ตอันนี้ไว้นะครับเขียนว่าเป็นองค์ความรู้พระราชดำริศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วหลังจากนั้นท่านก็ป่วยนะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยพ่อก็ไปเจอก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ความรู้ที่ได้จากพระองค์ท่านเหรอคะ
ใช่ครับก็มีข้อความบางอันที่อยากจะอ่านให้น้องพลฟังท่านก็บอกว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นคุณานุปการของแผ่นดินพระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นนักรบต่อสู้กับศัตรูของชาติคือความยากจน
ศัตรูของชาติคือความยากจน
นี่พ่อก็อ่านก็มีคำว่าโอ้ใช่เลยนะครับ และการมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าเหนือหัวเป็นพระธรรมราชาและเป็นพระเทพราชาของแผ่นดินซึ่งปกป้องคุ้มครองให้แผ่นดินประเทศชาติมีความสุข
คำเล่าขานของคนในรุ่นต่อๆไปส่งมอบสืบต่อกันไป
ครับ
หนังสือภาพข่าวหรือเปิดคลิปที่ทรงงานให้เด็กๆได้เห็นก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ควรจะส่งมอบต่อลูกๆด้วยเพื่อความภาคภูมิใจ
ใช่ครับแล้วก็ความจริงพ่อเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเขามีมุมมองที่สามารถทำให้ทุกอย่างสนุกได้นะครับถ้าหากว่าเราคอยสังเกตว่าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่เราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินเด็กแต่จริงๆก็ไม่หรอกเล่าไปแล้วก็จะมีมุมดีๆของเด็ก
ค่ะ เขาจะเข้าใจเขาจะโอเค
เกิดขึ้นมาเลย
ทีนี้อยากจะให้คุณพ่อนะคะฝากวิธีการเลี้ยงลูกอะค่ะที่ ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายัดเยียดลูกให้ทำตามธรรมะของพระองค์ท่าน
ครับ
คือวิธีการบอกเล่าและให้น้องน้อมนำได้เองอะค่ะ
แค่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอันนี้ก็ได้มาจากคุณตาของน้ำพลคือหนึ่งเนี่ยเราก็จะมองว่าเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยความจริงใกล้เคียงกันมากต้องพูดกันเสมือนกับว่าเราใกล้เคียงกันเวลาเราจะแนะนำอะไรเราก็บอกว่าทางที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ทางที่สองเป็นอย่างนี้ทางที่สามเป็นอย่างนี้ข้อดีข้อเสียเป็นไงแล้วให้เขาเลือกเองเขาก็จะมีทางเลือกซึ่งทำให้เราแปลกใจดีนะ
ค่ะ
ครับ
ทึ่งและแปลกใจนะคะวันนี้ค่ะดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้คุยกับ
ครับ
คุณพ่อนะคะที่เป็นผู้ดูแลเมล็ดพันธุ์นะคะอย่างเช่นน้องพลนะคะให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สวยงามเติบโตมาเป็นต้นกล้าแล้วล่ะต่อไปก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะให้กับสังคมไทยขอบพระคุณคุณพ่อมากๆค่ะดร.เอกพลณสงขลาขอบคุณน้องพลมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
วันนี้เวลาทำดีที่พ่อทำหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในคราวหน้านะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
DC ชื่นชมทุกความดีครับ